สวัสดีครับครับก็ อีกคลิปหนึ่งที่เกี่ยวกับเหมันฤดู นะครับปีนี้ ต้นฤดูของเหมันก็คือฤดูหนาวเนี่ยลมหนาวมา มาแล้วค่อนข้างนิ่ง นะครับเพราะฉะนั้น <coughs> ปัญหาเรื่องการทำดอกทุเรียน นะฮะ ดอกทุเรียนลำไยลิ้นจี่ นะฮะ จะค่อนข้างนิ่ง นะครับแต่ปีนี้ ทุเรียนก่อนฤดู นะฮะทุเรียนก่อนฤดู นะฮะ จะมีทุเรียนประดังกันออกมาเยอะ นะครับสำหรับต้นทุเรียนที่ ไม่ค่อยสมบูรณ์ก็จะออกดอกเยอะและพร้อมที่จะตาย หลังจากเก็บเกี่ยว หรือกำลังเก็บเกี่ยวอยู่ กำลังรอเก็บเกี่ยวอยู่นะฮะแล้วถ้าต้นทุเรียนที่สมบูรณ์แข็งแรงก็จะออกดอก ค่อนข้างดี นะครับเพราะฉะนั้นปีนี้ถ้าเห็นทุเรียนดอกเยอะ แล้วออกเร็วออกนิ่ง นะ ก็อย่างที่ผมบอกก็ขออย่าให้อย่าอย่าเพิ่งดีใจมาก นะครับ เกี่ยวกับเรื่องราคาทุเรียนว่าต้น เอ่อทุเรียนตรงนี้มันเป็นต้นฤดู นะเพราะว่าทุกที่จะเหมือนกันหมดก็คือ เอ่อออกดอกได้ดี นะครับเพราะฉะนั้นจะฝากถึงสมาชิกทุกคน ที่กำลังทำทุเรียนอยู่ นะครับ ต้องรู้จักหันออกมามองตลาดมั่งหรือหันออกมาจะมองภาพรวมมั่ง นะฮะไม่ใช่มองที่สวนเราอย่างเดียวว่าเอ้ย ปกติตอนนี้เนี่ย นะเรายังต้องมาเร่งเพื่อให้มันออกดอกกันเลยแต่นี่มันกระทบหนาว นะมันออกดีมากเลยสวนอื่นเป็นยังไง สวนเราเป็นไง นะฮะก็ขอให้ทุกคนมองตรงนี้นิดนึงนะครับ โอเคครับครับผม สวัสดีครับ